ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตยอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่11มีนาในหัวข้อเรื่องที่มืซอว่า จากความขาดเขินและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเหียนหูและสามัคคีทำห่วมกันในมื้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมมารโกบทที่12ข้อที่38ถึงข้อที่44พระธรรมมารโกบทที่12ข้อที่38ถึงข้อที่44ก็ได้ปรากฏเรืองราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ พระเยซูเจ้านั่งอยู่ใกล้หีบถวายเงินในพระวิหารนั่นพระองค์ก็สังเกตเบิงประสชนปอนเงินลงในหีบคนทั้งมีหลายคนได้ปอนเงินลงอย่างหลวงหลายและแม่หม่ที่ยากจนคนหนึ่งได้เอาเหรียญทองแดงสองเหรียญที่มีค่าหน่อยที่สุดปอนลงในหีบเหมือนกันดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงเอื้อนพวกสาวกของพระองค์มาและกล่าวแก่พวกเพลินว่าเขาบอกเจ้าตามความจริงว่า แม่หม่ยากจนคนนี้ได้ปอนเงินลงในหีบถวายหลายกว่าคนอื่นๆทั้งหมดที่ปอนใส่นั่นเพราะคนอื่นนั่นได้เอาเงินที่เขาเหลือใส้มาปอนลงแต่ส่วนหญิงผู้นี้ยากจนที่สุดก็ยังเอาเงินที่ตดมีสําหรับเลี้ยงชีวิตของตนมาปอนลงจนหมดคือนางได้ถวายทุกสิ่งที่มีสําหรับเลี้ยงชีพ ท่านผู้ฟังที่ขลรบวอร์เรนเบฟฟัสกับบินและเมลินดาเกสสร้างประวัติศาสตร์เมื่อพวกเขาเริ่มโครงการพัฒนาแห่งการให้โดยสัญญาว่าจะบริจาคเงินครึ่งหนึ่งของพวกเขาให้การกุศลหมายความว่าจนถึงปี2018พวกเขาบริจาคไปแล้วประมาณ92,000ล้านดอลลาร์โครงการนี้ เให้นัก,กจิตวิทยาสือ่อพอฟิตอยากศึกษารูปแบบของการให้นี่จากการศึกษาทานพบว่าคนทุกยากมีแนวโน้มจะให้หลายกว่า44%จากที่พวกเขามีซึ่งหลายกว่าคนห่งมีคนที่ประสบความยากจนมักกลายเป็นคนใจกว้างหลายกว่าพระเยซูเจ้าทรงหูเรื่องนี่เมื่อเสด็จไปถึงพระวิหาร พระองค์ทรงเหลียวเบิงฝูงซนเอาเงินมาใส่ในหีบถวายคนทั้งมีเอาเงินหลายมาใส่แต่แม่ใหม่ยากจนเอาเหรียญทองแดงสองเหรียญที่มีค่าหน่อยที่สุดมาโปนลงค่อยนึกถึงภาพพระเยซูทรงยืนขึ้นอย่างประหลาดใจและยินดีพระองค์ทรงเอื้นสาวกในท่านใดเพื่อพวกเขาจะบาพาดการกระทําอนาประทับใจนี่พระเยซูเจ้ากล่าวว่าแม่ใหม่ยากจนคนนี้ ได้ปอนเงินลงในหีบถวายหลายกวัวคนอื่นทั้งหมดที่ปอนใส่นั่นสาวกเบิ้งหน้ากันอย่างสงสัยวังว่าไผ่จะอธิบายสิ่งที่พระองค์กล่าวพระองค์จึงทรงอธิบายอย่างเงียบง่ายว่าคนอื่นนั่นได้เอาเงินที่เขาเหลือใสมาปอนลงส่วนหญิงผู้ยากจนนี้ก็ยังเอาเงินที่ตนมีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตของตนมาปอนลงจนหมด ท่านผู้ฟังที่ขลรบเฮาอาจบบมีหลายที่จะถวายแต่พระเยซูเจ้าทรงเสื้อเซินให้เฮาให้ทั้งที่พวกเฮาคาดสนเทิรแมนอาจจะเบิ่งหน่อยในสายตาคนอื่นแต่เฮาให้ในสิ่งที่เฮามีและพระเจ้าทรงซื่อสมยินดีในของขวัญอันยิ่งใหญ่ของเฮาท่านผู้ฟังที่ขารบ ขอให้ท่านผู้ฟังทุก่านคิดและใครควรเบิกนํกากันว่าเจ้าเข้าใจการให้ถึงว่าจะขาดเขินอย่างใดมื่อนี้เจ้าจะให้ทุกอย่างกับพระเยซูเจ้าอย่างใดและก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานะประจําวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระเจ้าลูกหู้ซึกว่า มีบทหลายพอที่จะให้ของควรของลูกเบิงในน้อยและบบมีคาแต่ลูกอยู่ที่นี่ทั้งหมดที่มีพระองค์จะหับลูกถึงแมนวาขาดเคินหรือบ่ออธิษฐานโดยความเสือในนามสื่อพระเยซูคริสเจ้าอาเมน